อ่ะคืองี้ติดไว้จากคราวที่แล้วว่าทำไมเพื่อนวิทวะมาถึงเลือก
บ้านคินรามอินทรา
เอส ซี จี Home บ้านที่หนีน้ำได้ดูแลง่ายไปครั้งก่อนที่ได้นั่งคุยต่อว่าบ้านนี้รักสุขภาพมากๆโดยเฉพาะเรื่องการจัดการอากาศและฝุ่นภายในบ้านเริ่มเลยตั้งแต่เดินเข้ามาในบ้านเขาแบ่งพื้นที่ต่อจากประตูใหญ่เอาไว้ให้จอดรองเท้าวางร่มถอดเสื้อคลุมกั้นฝุ่นและสิ่งสกปรกเอาไว้ไม่ให้เข้าในส่วนบ้านคนญี่ปุ่นจะเรียกว่าเก็นคัง
แบบบ้านอื่นๆเนี่ยจะจอดรองเท้าไว้นอกบ้านโดนแดดเลียโดนฝุ่นโดนน้ำฝนแถมมีหมาข้างบ้านมาคอยดอยไปอีก
แต่ที่นี่พื้นที่ส่วนนี้เยอะมากแทบจะจอดจักรยานได้สองคันสังเกตดูนะพื้นที่นี้จะต่ำกว่าตัวบ้านเพราะจะดักฝุ่นเอาไว้หน้าบ้านนี่แหละเรื่องอากาศดีๆในบ้านนี้ยังมีอีกข้อนะคือที่เนี่ยมีระบบลักอากาศข้างนอกเข้ามาใช้ผ่านเครื่องกรองอากาศแล้วก็ปล่อยเข้ามาในตัวบ้านในทุกๆห้อง โฟลว์ของอากาศที่นี่เลยจะหมุนเวียนถ่ายเทดีตลอดเวลาทั้งที่ไม่ต้องเปิดหน้าต่างเลยทุกห้องในบ้านก็จะมีช่องอากาศแบบนี้ให้ลมหมุนเวียนอยู่ทุกจุดบ้านก็จะไม่อับไม่ชื้นนอกจากนี้นะวัสดุที่ใช้ทำบ้านเนี่ยแทบไม่ต้องทาสีอีกเลยที่หลายๆบ้านที่ผ่านเวลาไปสักพักสีก็จะกลายเป็นปูดบวมกร่อนออกมาเป็นต้นเหตุให้เกิดฝุ่นได้อีกแถมผนังนอกบ้านเนี้ยยังการันตีเรื่องสีไม่ตกเป็นสิบปีดูประตูนี่สิกันทั้งฝุ่นกันทั้งเสียงแน่นหนาเป็นอย่างดีเจ้าเพื่อนมิตรวะเนี่ยเป็นภูมิแพ้ก็เลยสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษถูกใจเขาละเอาละตอนนี้ลาไปแบบอากาศดีๆแบบนี้แหละสูดอากาศภายในบ้านนี้ให้ชื่นใจ